สวีทไม่พักนายณภัทรเสิร์ฟความหวานถึงกองใบเฟิร์นงานนี้เจอแซวสิจ๊ะ เดินหน้าทำคะแนนจีบสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแบบไม่พักกันเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มนายณภัทรที่หลังจากกลับจากทริปปีใหม่ที่อังกฤษสกอตแลนด์ ก็เดินหน้าหวานไม่พักกันเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดเมื่อต้องห่างกันหนุ่มนายนั้นก็ส่งความหวานไปให้ใบเฟิร์นถึงกอง กับขนมบัวลอยนมสดที่คนกินคอนเฟิร์มว่าอร่อยมาก งานนี้ก็เจอแซวไปสิจ๊ะว่าให้บัวลอยแฟนน่ะ เขาบอกว่าหมายถึงความรักจะได้แน่นเหนียวเหมือนบัวลอยไงล่ะ แหมสวีทซะขนาดนี้เลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ